สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งจัดทำโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระทางกฎหมายที่น่าสนใจให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำ ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ครับ ซึ่งทางรายการได้รับการสนับสนุนจากคณะนิติศาสตร์ และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ และในวันนี้ผมพรชัย อนนท์รักษ์หิรัญ เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยหลายแห่งก็ได้เปิดภาคการศึกษามาได้สักระยะกันแล้วนะครับ และก็ได้ทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ หรือการเรียนในห้องเรียนตามปกติเป็นหลักครั้งแรกในรอบสองปีเลยนะครับ หลังจากที่เกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้การเรียนการสอนต้องเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ แน่นอนนะครับว่าเมื่อต้องเรียนในรูปแบบออนไซต์ นักศึกษาก็คงมาใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยกันนะครับ ในส่วนของคนวัยทำงานก็คงเช่นเดียวกันนะครับ หลายท่านคงกลับมาทำงานออนไซต์เป็นส่วนใหญ่แล้วเช่นกัน และสิ่งสำคัญสำหรับคนวัยเรียนและวัยทำงาน หากไม่ใช่คนในพื้นที่ที่เป็นแหล่งสถานศึกษาหรือสถานที่ทำงาน ส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นการเช่าหอพัก คอนโดมิเนียม หรือเช่าบ้านกันนะครับ ซึ่งหลายครั้งอาจเกิดปัญหาระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่าขึ้นได้ครับ วันนี้ทางรายการจึงขอนำความรู้เกี่ยวกับการเช่าที่อยู่อาศัยมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านรับทราบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าบ้าน ห้องพัก คอนโด อาคารชุด หรืออพาร์ตเมนต์เป็นต้นครับ แต่ผมขอเว้นในส่วนของหอพักไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะมีพระราชบัญญัติหอพัก พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำกับโดยตรงครับ เอาไว้โอกาสหน้าจะนำมาเสนอให้นะครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ สัญญาเช่าที่อยู่อาศัย ผู้เช่าบางคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญ เนื่องจากหลายคนมองว่าสัญญาเช่าทุกที่ก็เหมือนกันทั่วๆไป ซึ่งในปัจจุบันนี้การเช่าที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะในลักษณะห้องพัก คอนโดมิเนียม หรืออพาร์ตเมนต์ ก็มีรูปแบบต่างๆ ให้เลือกมากมายเลยนะครับ และยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะทำให้การมาเรียนหรือมาทำงานนั้นสะดวกขึ้นครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ ผู้เช่านั้นจำเป็นต้องดูรายละเอียดของสัญญาให้ดีก่อนตัดสินใจเช่านะครับคุณผู้ฟัง สัญญาเช่าที่อยู่อาศัยเช่น ห้องพัก อาคารชุด บ้าน หรืออพาร์ตเมนต์ ถือได้ว่าเป็นสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบหนึ่งครับ เพราะสถานที่ให้เช่าเหล่านี้มีลักษณะเป็นทรัพย์อันติดกับที่ดิน เป็นการถาวร ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จัดเป็นอสังหาริมทรัพย์ครับ โดยกำหนดหลักเกณฑ์ในการทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ไว้ดังนี้ครับคุณผู้ฟัง ประการแรก หากทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีกำหนดระยะเวลาการเช่าไม่เกิน สาม ปี ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่ง ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิด ซึ่งจะเป็นฝ่ายผู้เช่า หรือฝ่ายผู้ให้เช่า หรือทั้งสองฝ่ายก็ได้ครับ มิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้ครับ หากมีการผิดสัญญาเช่ากันเกิดขึ้น ประการต่อมาหากเป็นการทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีกำหนดระยะเวลาการเช่าเกิน สาม ปี หรือตลอดอายุของผู้เช่าหรือผู้ให้เช่า ต้องทำสัญญาเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ หากไม่ทำตามนี้จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้เพียง สาม ปีครับ แต่ต้องมีการทำหลักฐานเป็นหนังสือด้วยนะครับ หากตกลงเช่ากันด้วยวาจาจะไม่สามารถฟ้องร้องกันได้เลย หากมีการผิดสัญญากันเกิดขึ้นนะครับ คุณผู้ฟัง ในเรื่องของสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ กฎหมายมีข้อห้ามในเรื่องระยะเวลาการเช่าไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟัง ไม่ได้กำหนดระยะเวลาการเช่าเกินกว่า สามสิบ ปีครับ หากมีการกำหนดไว้เกินก็ให้ลดลงมาเหลือ สามสิบ ปีครับ ดังนั้นหากจะเช่าเกิน สามสิบ ปี ก็ต้องมาต่อสัญญากันใหม่ครับ คุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามสามารถตกลงเช่ากันตลอดอายุของผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าได้ครับ คุณผู้ฟังครับ เนื่องจากธุรกิจการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์นั้น ในมุมของผู้เช่ามักจะรู้สึกโดนเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าจะมีห้องพัก อาคารชุด คอนโดมิเนียม หลากหลายรูปแบบให้เลือกเช่าก็ตาม ดังนั้นจึงมีการออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกมาบังคับใช้ครับ มีผลทำให้สัญญาเช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นสัญญาที่ถูกควบคุม ซึ่งมีสาระสำคัญหลายประการดังนี้ครับ ประการแรก ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยตามประกาศฉบับนี้ หมายความว่าการประกอบธุรกิจที่ผู้ประกอบธุรกิจตกลงให้ผู้เช่า ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาได้ใช้อาคารเพื่ออยู่อาศัย และผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่าเพื่อการนั้น โดยมีสถานที่ให้เช่าตั้งแต่ ห้า หน่วยขึ้นไป ไม่ว่าจะอยู่ในอาคารเดียวกัน หรือหลายอาคารรวมกันครับ ดังนั้นหากเป็นการเช่าอาคารเพื่อการอย่างอื่น เช่น การเช่าอาคารทำสำนักงาน เช่าอาคารทำโรงงานผลิตสินค้าเหล่านี้เป็นต้น ก็ไม่อยู่ในบังคับประกาศฉบับนี้ครับคุณผู้ฟัง ส่วนคำว่าอาคารตามประกาศฉบับนี้ หมายความว่า ห้องพัก บ้าน อาคารชุด อพาร์ตเมนต์ หรือสถานที่พักอาศัยที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่จัดขึ้นสำหรับการให้เช่าเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยครับ แต่ไม่รวมถึงหอพักตามกฎหมายว่าด้วยหอพัก และโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมครับ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าหากเป็นการเช่าหอพักหรือโรงแรมจะมีกฎหมายเฉพาะต่างหากนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไว้ในตอนต้นว่าในส่วนของการเช่าหอพักนั้น ทางรายการจะนำเสนอในโอกาสต่อไปครับ ต่อมาคือคำว่าผู้ประกอบธุรกิจ หมายความว่าผู้ให้บริการเช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย โดยเรียกเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าครับ ซึ่งก็คือผู้ให้เช่านั่นแหละครับคุณผู้ฟัง และคำว่าผู้เช่า หมายความรวมถึงผู้เช่าช่วง ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาที่ทำสัญญาเช่าอาคาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยครับ คุณผู้ฟังครับ จากความหมายของคำว่าธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย และผู้เช่าจะเห็นว่าผู้เช่านั้นจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นิติบุคคล แต่ในส่วนของผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ให้เช่าไม่ห้ามนะครับ นั่นคืออาจจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้ครับคุณผู้ฟัง ประการที่สอง สัญญาเช่าอาคารต้องมีข้อความภาษาไทยที่สามารถเห็นและอ่านได้อย่างชัดเจน และต้องใช้ข้อสัญญาที่มีสาระสำคัญและเงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อและที่อยู่ของผู้ประกอบธุรกิจ ผู้เช่า ชื่อและสถานที่ตั้งอาคาร รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพของอาคาร รวมถึงทรัพย์สินและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆด้วยครับ สอง กำหนดระยะเวลาเช่าอาคาร โดยระบุวันเดือนปีที่เริ่มต้น และวันเดือนปีที่สิ้นสุดการเช่าครับ สาม กำหนดอัตราค่าเช่าอาคาร และกำหนดระยะเวลาชำระค่าเช่า อัตราค่าสาธารณูปโภค เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ โดยแสดงวิธีการคำนวณ และกำหนดระยะเวลาชำระค่าสาธารณูปโภคครับ สี่ กำหนดอัตราค่าใช้จ่ายในการให้บริการ ให้กำหนดเพียงเท่าที่ได้จ่ายไปจริง และมีเหตุผลอันสมควรครับ โดยแสดงวิธีการคำนวณและกำหนดระยะเวลาชำระค่าใช้จ่ายในการให้บริการไว้ด้วยครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการให้บริการนั้น หมายความว่าค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบธุรกิจที่เกิดขึ้นจากการให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวก หรือความปลอดภัยในการใช้บริการเช่าอาคารของผู้เช่าครับ ซึ่งมิใช่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับต้นทุนในการประกอบกิจการให้เช่าอาคารของผู้ประกอบธุรกิจครับ ห้า กำหนดจำนวนเงินประกันที่ผู้เช่าวางเป็นประกันไว้กับผู้ประกอบธุรกิจเป็นค่าประกันความเสียหาย และจำนวนเงินค่าเช่าล่วงหน้าที่ผู้เช่าชำระให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจเก็บรักษาไว้ เพื่อเป็นประกันค่าเช่าอาคาร และจะชำระคืนให้แก่ผู้เช่าเมื่อสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุดลง หรือนำมาชำระเป็นค่าเช่าอาคารเดือนสุดท้ายตามสัญญาเช่าครับ คุณผู้ฟังครับ สาระสำคัญและเงื่อนไขในสัญญาเช่าอาคารยังมีอีกหลายประการนะครับ แต่ตอนนี้ผมให้คุณผู้ฟังไปพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อน แล้วหลังจากนั้นจะมากล่าวกันต่อในช่วงต่อไปของรายการครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการตราชูคู่ชาวบ้านกันนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจกับประเด็นทางกฎหมาย ให้แก่คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันในทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ครับ และในวันนี้ทางรายการได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเช่าที่อยู่อาศัย หรือสัญญาเช่าอาคารซึ่งมีการควบคุมตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัย เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งผมค้างไว้ในประเด็นสาระสำคัญ และเงื่อนไขในสัญญาเช่าอาคารที่ยังมีอีกนะครับ แต่บางส่วนก็ได้กล่าวไปในช่วงแรกแล้วนะครับ คุณผู้ฟัง เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ ต่อกันที่สาระสำคัญข้อหกนะครับ คุณผู้ฟัง ผู้ประกอบธุรกิจต้องส่งใบแจ้งหนี้ให้ผู้เช่าทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สาม วัน ก่อนถึงกำหนดวันชำระค่าเช่าอาคารครับ โดยผู้เช่ามีสิทธิ์ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบธุรกิจเรียกเก็บได้ครับ ฉะนั้นหากส่งใบแจ้งหนี้วันนี้ และบอกให้ผู้เช่าต้องชำระวันถัดไป อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับคุณผู้ฟัง ต้องให้เวลาแก่ผู้เช่าล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันครับ เจ็ด ผู้ประกอบธุรกิจต้องจัดทำหลักฐานการตรวจรับสภาพอาคาร รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ถ้ามีแนบท้ายสัญญาเช่าอาคาร พร้อมทั้งส่งมอบให้ผู้เช่าเก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งฉบับด้วยครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จำเป็นนะครับ หากจะเริ่มการเช่า ผู้เช่าก็ต้องตรวจดูสภาพอาคารที่เช่าว่าอยู่ในสภาพดี พร้อมเข้าอยู่อาศัย ไม่มีส่วนเครื่องใช้หรืออุปกรณ์ใดๆชำรุด หรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมในการใช้งานหรือเข้าอยู่อาศัย ขณะเดียวกัน ฝ่ายผู้ให้เช่าหรือผู้ประกอบธุรกิจก็ต้องส่งมอบอาคารที่อยู่ในสภาพดีให้แก่ผู้เช่าครับ แปด เมื่อสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุด ผู้ประกอบธุรกิจต้องคืนเงินประกันที่ได้รับจากผู้เช่าทันทีนะครับ เว้นแต่ผู้ประกอบธุรกิจประสงค์จะตรวจสอบความเสียหายที่ผู้เช่าต้องรับผิดชอบ หากผู้เช่าไม่ได้ทำความเสียหาย ให้ผู้ประกอบธุรกิจคืนเงินประกันภายใน เจ็ด วัน นับแต่วันที่สัญญาเช่าอาคารสิ้นสุด และผู้ประกอบธุรกิจได้กลับเข้าครอบครองอาคารแล้วครับ โดยต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการนำส่งคืนเงินประกันตามวิธีการที่ผู้เช่าแจ้งให้ทราบครับ เก้า กรณีสัญญาเช่าอาคารที่มีกำหนดระยะเวลา ผู้เช่ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าอาคารก่อนสิ้นสุดสัญญาเช่าอาคารได้ครับ ทั้งนี้ผู้เช่าต้องพักอาศัยมาแล้วไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของระยะเวลาตามสัญญาเช่าอาคารนะครับคุณผู้ฟัง เช่น ตกลงทำสัญญาเช่าอาคารกันเป็นเวลา สาม ปี ก็ต้องอยู่อย่างน้อย หนึ่ง ปี หก เดือน ผู้เช่าจึงจะมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าได้ครับ โดยต้องบอกกล่าวเป็นหนังสือให้ผู้ประกอบธุรกิจทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน และผู้เช่าต้องไม่ผิดนัดค้างชำระค่าเช่าหรือค่าใช้จ่ายอื่นนะครับ สิบ เงื่อนไขการผิดสัญญาที่ผู้ประกอบธุรกิจมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา จะต้องเป็นข้อความที่ผู้ประกอบธุรกิจระบุไว้เป็นการเฉพาะด้วยตัวอักษรสีแดง หรือตัวสีดำหนา หรือตัวเอนและขีดเส้นใต้ หรือโดยประการอื่นที่เห็นเด่นชัดกว่าข้อความทั่วไปครับคุณผู้ฟัง สิบเอ็ด การบอกเลิกสัญญาของผู้ประกอบธุรกิจให้ทำเป็นหนังสือบอกกล่าวเลิกสัญญาไปยังผู้เช่าให้ทราบล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วันครับ ในกรณีเป็นการบอกเลิกสัญญาอันเกิดจากการกระทำของผู้เช่าที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการพักอาศัยร่วมกันโดยปกติสุขกับผู้เช่ารายอื่น ให้ทำเป็นหนังสือบอกกล่าวเลิกสัญญาไปยังผู้เช่าให้ทราบล่วงหน้าเป็นเวลาไม่น้อยกว่า เจ็ด วันครับ แต่ในกรณีผู้เช่าไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมายอันเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ผู้ให้เช่ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญานั้นโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าครับ เช่น ผู้เช่าเล่นการพนันในอาคารที่เช่าเป็นต้นครับ ประการที่สาม ต้องไม่ใช้ข้อสัญญาที่มีลักษณะหรือความหมายในลักษณะทำนองเดียวกันดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ข้อสัญญาที่เป็นการยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดจากการผิดสัญญา หรือการกระทำละเมิดของผู้ประกอบธุรกิจในส่วนที่เป็นสาระสำคัญโดยไม่มีเหตุผลที่สมควรเพียงพอครับ เช่น การกำหนดยกเว้นความรับผิดในความชำรุดบกพร่องที่เกิดในอาคารที่ให้เช่า ซึ่งไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าเป็นต้นครับคุณผู้ฟัง สอง ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าและเงินประกันเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเกินกว่า สาม เดือนของอัตราค่าเช่าที่คิดเป็นรายเดือนครับ สาม ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงอัตราค่าเช่าอาคาร อัตราค่าสาธารณูปโภค และอัตราค่าใช้จ่ายในการให้บริการก่อนสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุดลง เช่น หากอยู่ในระหว่างเวลาสัญญาเช่า ผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ให้เช่าอยู่ๆจะมาขึ้นค่าเช่าตามใจตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะได้ตกลงอัตราค่าเช่ากับผู้เช่าไว้ตั้งแต่ตอนทำสัญญาในตอนแรกกันแล้วครับ สี่ ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจมีสิทธิริบเงินประกันหรือค่าเช่าล่วงหน้าโดยมิใช่ความผิดของผู้เช่าหรือกำหนดอัตราค่าบริการกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาซึ่งเกินกว่าอัตราที่ผู้ให้บริการกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาเรียกเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจครับ ห้า ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจหรือตัวแทนเข้าตรวจสอบอาคารโดยไม่ต้องแจ้งให้ผู้เช่าทราบก่อนล่วงหน้าเว้นแต่มีเหตุฉุกเฉินหากไม่ดำเนินการจะเกิดความเสียหายหรือมีผลกระทบต่อผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้เช่ารายอื่นครับ หก ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจมีสิทธิกระทำการปิดกั้นการเข้าใช้ประโยชน์อาคารหรือมีสิทธิเข้าไปในอาคารเพื่อยึดทรัพย์สินหรือขนย้ายทรัพย์สินของผู้เช่าโดยผู้ประกอบธุรกิจยังไม่ได้ใช้สิทธิในการบอกเลิกสัญญาโดยชอบด้วยกฎหมายครับซึ่งหากผู้ประกอบธุรกิจ ไปกระทำการดังกล่าวอาจเสี่ยงต่อการเป็นผู้กระทำความผิดอาญาบางฐานได้นะครับเช่นความผิดฐานบุกรุกครับคุณผู้ฟังซึ่งสมัยก่อนไม่มีข้อห้ามตามประกาศนี้ก็เคยมีข้อตกลงในสัญญาเช่าที่ผู้เช่ายอมให้ผู้ให้เช่ากระทำการดังกล่าวได้หากผู้เช่าผิดนัดชำระค่าเช่าซึ่งเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินให้ข้อตกลงดังกล่าวสามารถทำได้จึงทำให้ผู้ให้เช่าไม่มีความผิดฐานบุกรุกครับแต่ปัจจุบันเมื่อมีประกาศฉบับนี้ห้ามกำหนดข้อตกลงดังกล่าวหากผู้ประกอบธุรกิจยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาโดยชอบด้วยกฎหมายแค่เพียงแต่ผู้เช่าค้างค่าเช่าและผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ให้เช่าไปทำการปิดกั้นการเข้าใช้อาคารก็อาจมีความผิดฐานบุกรุกได้นะครับคุณผู้ฟัง เจ็ด ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจมีสิทธิ์เรียกค่าต่อสัญญาเช่าอาคารจากผู้เช่ารายเดิมมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าอาคารกับผู้เช่าโดยผู้เช่ามิได้ผิดสัญญาอันเป็นสาระสำคัญข้อหนึ่งข้อใดในสัญญาก็คือว่าผู้ประกอบธุรกิจจะไปคิดค่าต่อสัญญาเช่าหรือจะไปบอกเลิกสัญญาตามอำเภอใจทั้งที่ผู้เช่าไม่ได้ผิดสัญญาในข้อสำคัญไม่ได้นะครับคุณผู้ฟัง แปด ข้อสัญญาที่กำหนดให้ผู้เช่าต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้งานตามปกติต่อทรัพย์สินและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของอาคารรับผิดในความเสียหายต่ออาคารทรัพย์สินและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในเหตุใดอันมิใช่ความผิดของผู้เช่าและในเหตุสุดวิสัยรวมทั้งกำหนดให้ผู้เช่ารับผิดในความชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นจากการใช้งานหรือเกิดการเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติครับ ประการสุดท้าย สัญญาเช่าอาคารต้องจัดทำขึ้นสองฉบับ ซึ่งมีข้อความตรงกัน และให้ผู้ประกอบธุรกิจส่งมอบสัญญาเช่าอาคารหนึ่งฉบับให้แก่ผู้เช่าทันทีที่ได้ลงนามในสัญญาเช่าครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนหน้านี้เคยมีประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกมาบังคับใช้ แต่ถูกยกเลิกไปโดยประกาศฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ดังนั้นหากเป็นการทำสัญญาเช่าอาคารที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาบังคับใช้ประกาศฉบับเก่า ก็ยังคงให้ใช้บังคับไปตามประกาศฉบับเก่าจนกว่าสัญญาเช่านั้นจะสิ้นสุดลงครับ ข้อสังเกตประการหนึ่งก็คือว่าที่ประกาศฉบับเก่ากับประกาศฉบับนี้ห่างกันแค่เพียงปีเดียว สืบเนื่องมาจากมีการเรียกร้องจากฝ่ายผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ให้เช่า ว่าประกาศฉบับเก่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่อนข้างมีปัญหาต่อฝ่ายผู้ประกอบธุรกิจ จึงมีการออกประกาศมาใหม่ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเนื้อหาของประกาศฉบับนี้ค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายผู้ประกอบธุรกิจมากขึ้นกว่าฉบับก่อนครับ อย่างไรก็ดีก็ยังมีสาระสำคัญที่ให้ความคุ้มครองฝ่ายผู้เช่ามากขึ้นจากเดิมก่อนที่จะมีประกาศควบคุมสัญญาออกมานะครับ เช่น การไม่ถูกคิดค่าน้ำ ค่าไฟ แบบเกินไปจากราคาที่คำนวณตามปกติในอัตราทั่วไป หรือการห้ามไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจออกข้อสัญญาที่กำหนดสิทธิ์ในการปิดกั้นการเข้าใช้ประโยชน์ในอาคาร หากยังไม่มีการบอกเลิกสัญญาเช่าอย่างนี้เป็นต้นครับคุณผู้ฟัง ครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับคุณผู้ฟัง ทางรายการตราชูคู่ชาวบ้าน ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการกันนะครับ และขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ให้การสนับสนุนรายการ รวมทั้งขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สาลินีผู้รุ่งเรืองผล หัวหน้าโครงการตราชูคู่ชาวบ้าน ซึ่งเป็นผู้ตรวจบทรายการนี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางกฎหมายที่น่าสนใจจากรายการได้ทางเพจ Facebook หรือรับฟังรายการย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube โดยการค้นหาชื่อรายการว่าตราชูคู่ชาวบ้านครับ คุณผู้ฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระทางกฎหมายดีๆจากพวกเราครับ สำหรับวันนี้ผมพรชัยอนนท์รักหิรัญ ผู้ดำเนินรายการขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ แล้วพบกันกับรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย ครับ สวัสดีครับ